นินเหนือคำบรรยายจนกำลังสาดเพชรสุวรรณ นินเหนือคำบรรยายจนกำลังสาดเพชรสุวรรณ
เมื่อตาดำ
ลังสาดเพชรสุวรรณกับเรื่อยตาดำนะครับลังสาดเพชรสุวรรณของน้องจูนบางขันกับลังสาดเพชรสุวรรณของน้องจูนบางขัน
นินเหนือคำบรรยาย
กับคู่ชนกับนินเหนือคำบรรยายเป็นวัวดำในจอทีวีนะครับข้องในพัน ขอกซอมควรลังสาดกับจนกันซ่องแท่นซ่องหมื่นบาทครับ นี่คือนินเหนือคำบรรยายบรรยายไม่ตุ๊กไม่รู้บรรยายว่าหรือ
โดนฟันวางกันกับไฟนิน หลุดตัวเลยแต่ว่าจ้า
ดำแดงแดงดำก็เลยเจอที
ไปเกยไปต่อไปกับยันก็ไปยืนเลย
ดำเป็นต่อนะครับ นินนินเหนือคำบรรยายเป็นต่อ ดำแดงแดงดำครับ แดงเป็นลังสาดดำเป็นนินกับนินเหนือคำบรรยาย แดงจากบางขั้นกับ ลังสาดบางขั้นลังสาดเพชรสุวรรณ ยังมีต่อวัว ยังมีต่อวัวจะนะ กรรมการนะท่านยาเราต่อวัวอะไรนะครับวัวต่อวัวนะ ปล่อยมาแล้วสี่นาทีครับยังไม่ทำอะไรกันมากมาย ได้เรียกร้องไง ดำเดิมสู้แล้ว ความมั่นเดิมมาเยอะแล้ว นำปลามา นำปลามาไอ้แดงไอ้แดงสั้นพุดพุดพุดเลย ไอ้ดำกดมาไอ้แดงสั้นพุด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  ควายดำคือนินเหนือคำบรรยาย ไม่ต้องบรรยายอะไรกัน ไอ้นินพาไป นินพาไป แดงติดรวง จากคนสนามซ้อมคนลังสาดกับ ไล่แดงฟ้ามา ไปแล้วสิบนาทีสิบนาทีอย่างอยู่ที่เสมอแดงเมื่อแดงอยู่ แดงคือลังสาดนะครับลังสาดเพชรสุวรรณ เดี๋ยวแดงกดมั้งแล้ว ไอ้ลังสาดโดน ไอ้ลังสาด ทำมังโดนมัง ปากวันนี้เลยไม่พิษ <laughs> ดำหรือแดงแดงหรือดำ นินพยายามกดลงไป ความแข็งแกร่งครับ นินไม่ดอยนะครับ ราคาอยู่ที่ซัมเมอร์ดำไม่ตึงอยู่ที่ควายนินเนื้อกำบันใหญ่นะ แดงอย่าตานอยู่ไม่อยู่ไอ้นินมันกดลงไปนัดนัด นินพ้นแหละ นินพ้นน้ำนักลงไปกดไม่แล้ว เดี๋ยวตอนนินว่าอย่าปากไว้ก่อนนี่ไม่กดไม่ตี เหนื่อยกันเหนื่อยมันกันแล้ว สิบสามนาที แล้วแล้วควายลังสาดก็ไม่รู้ทึกรู้ท่าเลย ลังสาดเพชรสุวรรณเลยตาดำก้องลองจูนบังกันกับควายดำควายแดง ดำยังป้าไป ที่มานาทีที่มานาทีป้าแล้ว ดำป้าไปเลย
หัวไม่หลับน้ำเลยนะ ไม่ใช่น้ำ น้ำ
หนาว เฮ้ย ดำเก็บอาวุธขู่ต่อสู้ได้นะครับตอนนี้แรงนี้เป็นวัวตุ้งครับ ตุกนาดีตุกนาเจ็บแต่ว่าตุ้งไม่ได้ ไป นี่กดมังยังไม่ได้ตุ้งกันนี่ตุ้งแล้ว พอมันตุ้งได้ก็เที่ยงมือแดง ไอ้แดงพลักไป พลักกดไปแดงกดมังไอ้ดำโตขึ้นไป ไอ้ดำทุ่งมังไอ้แดงใจปลายยอลงนะ
ไม่รู้เลยอย่างนี้
นี่ ไอ้แดงอย่างหมดไอ้แดงเป็นต่อนะครับ พาเลยหยิบซี่นาที
ไม่นั่นเหนื่อยเหนื่อย เล่นไงเล่นไง
ยี่สิบแปดนาทียี่สิบแปดนาที ไอ้ดำดำดาไปล่างมา นาทีนี้แดงเป็นต่อปันที่เราแล้ว ไอ้ดำไปล่างมา ไอ้ดำดูเลยเหรอ ดำบอกอาการไม่ค่อยดีแดงตุงแดงตุง แดงมันตุงจัดจานกับระยางลัง
วับ วับ วับ
สามสิบหกนาทีได้สิบหกนาที เอ นี่ ฮะ เออ ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว
เกียรติเป็นกรรมการ
ลังซาดเพชรสุวรรณกับลังซาดเพชรสุวรรณนี่ไอ้ตาดำนะครับ
ตาบัวลูกเ
ข้องนองจูนบางกันได้ไหมเดียวครับ สี่สิบนาทีนานว่าเบื่อวันนี้ครับ สี่สิบนาทีครับสี่สิบนาทีครับจากบางคันนะครับลังซาดเพชรสุวรรณไอ้ตาดำของน้องจูนบางคันก็เป็นควายชนะนินเนื้อคำบรรยาย
ส่วนตรงไม่ยอม
สับพ้นกันจนระว่างนินเนื้อคำบรรยายกำลังซาดเพชรสุวรรณ
ป่าชาสนามเลยครับโอ้ทุกตายเป็นตายการที่ผู้ที่
ลังนินเป็นดำนะครับลังซาดเป็นแดงครับ กับนินนี้จากควรลังซาดดำนี้จากบางคันครับ
เพื่อข้ามาจากอาจารย์สูงกับ
คู่นี้ชนกันที่สิบนาทีแต่ก็ไม่ค่อยทำอะไรกันมากมายนักนะครับ
อำเภอตาตาลาตุก ขอไปกับรับโฆษณา
ผลปรากฏว่าลังซาดเพชรสุวรรณนะครับก็ยืนระยะได้นานว่านินเนื้อคำบรรยาย
ตายอาจารย์ในวันนี้
กับกาน้ำลายยืดปากอานะครับลังซาดเพชรสุวรรณเป็นควายชนะนะครับเป็นควายชนะที่สิบนาทีพิชิตบันต้องเส้นต้องวุ่นบัตร